บีบกันเข้ามา เราต้องไปเคลียร์ออกสื่อกันนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนูดี
ผมเสีย
ผม คือผมไม่มีอะไรจะพูดผมขอโทษ
เบาๆไปเลย
ไม่ได้หนูดี แต่ว่าก่อนที่เราจะเคลียร์กับหนูดี ทุกคนช่วย F กันด้วยนะ349 6 ขวด
เนี่ย ฟังไปก็พิมพ์ไป
349 บาทกับ 1,200 เท่ากับ
อย่าซ่อนไว้ซ่อนไว้
เท่าไหร่ก็ได้
แต่ผมเขาแหลมออกแล้วนะ
อย่าให้เห็นอย่าให้เห็น
ถ้าพี่เปิดคือสาวกรี๊ดไงพี่ไม่พี่กลัวว่า
เฮ้ย
พี่ทำผมทรงเนี้ยแล้วถ้าพี่ไปเซ็นทรัลเชียงใหม่เนี่ย พี่เปิดไปปุ๊บเนี่ย กลัวสาวกรี๊ดแล้วมันเสียงมันดังแล้วมันไปรบกวนร้านข้างล่างข้างๆ
เออ
เมื่อกี้เปิดชมพูก็อยู่ไม่ได้
ปัดไปด้วยนะผม
ดู
ว้ายใจสั่นใจสั่น
คือเอางี้ถ้าพี่ฟ้าเปิดผมปุ๊บผู้หญิงเดินขาเพกทั้งเชียงใหม่
พูดตรงๆ
ใช่
บอกก็เมื่อวานถามหนูดีได้บอกแล้วว่าอย่ายิ้มเยอะ
ปากเบี้ยวตาเหลือกกันหมดนะบอกให้
อย่ายิ้มเยอะ
โต๊ะตรงข้ามยิ้มใหญ่
ยิ้ม
นี่เลยแบบมานี่ไปห้องน้ำกับเสียแป๊บนึงเดินออกมาขากระเพกเลย
เออ ขอบอกเลยว่าขากระเพกไม่พอน้ำตาไหลด้วย
ร้องก็ต้อง
เสีย
ร้อง
ร้อง
เสียเสียเสีย
ขอบอกเลยว่าร้อง
โอ้ยนี่ไปนั่งเจาะยาง
เสียไม่มองเราอ่ะ
มองทำไมเราจะไม่มองล่ะชมพูเรามองเธอตลอด
ไปนั่งทำอะไรนะ ไปนั่งทำอะไรนะ
349เท่ากับ1ครับเสียเลิศปังมากเอาพิมพ์กันได้เรื่อยๆ
ไม่ติดความ
ถ้าพี่เปิดดูไหม ว่าเลขาไหวเปล่า
หนูดี
พี่ดี
ทำไมมันเป็น
โอ้ยเจ็บขา
บอกแล้วนี่ขนาดน้องๆยังขนาดนี้สาวๆเตรียมรับแรงกระแทก
มีแดงเลยตอนนี้ต่อมเนี้ย
คนข้างนอกเจอจะขนาดไหนเนาะขนาดเราอยู่ใกล้ๆเรายังเป็นขนาดนี้อ่ะ
ไอเด็กเชียงใหม่ที่ว่าขาวๆอะได้แดงแน่
ได้แดง
แดงเลย
แดงแน่นอน
หน้าแก้มแดงแก้มแดง
ไม่อยากจะบอกว่าเมื่อวานไปท่าช้างมา
เออ
ท่าช้างสะเทือน รับแรงกระแทกของพวกพี่สองคนไม่ไหวความแบบความ movement ตอนที่พวกเราเต้น
ความฮอตอ่ะเออ
ไหวอะไหวอะเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยแบบสาวกรี๊ดตอนแรกเราบอกเฮ้ยเราคุยกันว่า
เออแบบ
เราจะห้ามยังไงไม่ให้คนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามันห้ามยากความ
เออ
famous แล้วก็ความหล่อของเรา
ไม่รู้จะห้ามทำไมแล้ว
ห้ามไม่ได้เราทำใจนะเขายกขึ้นมาถ่ายแล้วก็โอ้ มัน
พูดได้ไหม
พอเห็นเขายกปุ๊บแล้วทำยังไงอ่ะ
อันนี้พี่ฟ้าอาจจะไม่เห็น
นี่ก็คือเต้นเลย
เต้นเลย
เออ
ใช่
ใช่ป่ะ
เมื่อวานที่เห็นอะคือเราอะไม่ได้เต้นอะไรมากมายนะเราแค่แบบปล่อยใจ
อืม แค่โยกเบา
สบายๆแบบตาม feel เพลงแต่ถ้าเราเต้นจริงๆก็คืออยู่กันไม่ได้
ขอบอกว่าต้องเดินออกจากร้านเลย
ใช่มันอยู่กันไม่ได้ นี่ถ้าเต้นขึ้นมาจริงๆเอาจริงขึ้นมาจริงๆเนี่ย
เพราะว่า
ๆขนาดแค่ยกแขนแค่เนี้ยก็รู้ละใช่ป่ะก็ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแล้วไหนไหน
ใจมันเจ็บ
ใช่
ลองไหนลอง อืม
อืม
ทรงผมนี้คือทรงอะไรเนี่ย
หน้าจอไม่ได้ปลดล็อกนะเรื่อง
เอาเหรอ
ทรงที่อาถรรพ์สุด
โป๊ะเลย
นั่งเฝ้าซ้อมมนไม่ได้เฝ้า ดูเด็กๆเสียดูทุกคน
ไม่ต้องเฝ้า
เพราะเสียบอกแล้วว่า
ดีนะทำตรงนี้ห้องนั้นก็คือ
ถ้าน้องๆใจนี่เสียจะเป็นคนดูแลเอง
รมรมรม
เออ
ดูแล ไม่ได้เฝ้าแค่ซ้อมมนคนเดียว เฝ้าทุกซ้อ ที่อยู่ที่โต๊ะ
เนี่ยเอาดีๆที่เห็นเป็นเลขาเนี่ยจริงๆก็เด็กเสียนะรู้ป่ะ
ใช่
เฉลยเลยเหรอ
เฉลยไปแล้วเมื่อวานว่าท้องอะไร
อืม ขอโทษด้วยนะที่จะต้องพูดแบบนี้ออกไป
ใช่ท้องเมื่อวานเฉลยแล้วว่าท้อง
เด็กในท้องของหนูดีคือลูกของเสียเอง
หนูดี ท้องกับใครอะ
ท้องกับเสีย
วันนั้นเสียบอกแล้ว
เสียชื่ออะไร
เสียบึ้ม
อ้าว
ฝนมันตก
ไม่ใช่จอมเหรอ
ฝนมันตกติดรถอยู่ด้วยกันแล้วบอกว่า เลขาหนูดีอย่ายิ้มให้เสีย
หนูดียิ้มใหญ่เลย
บรรยากาศมันกำลังแบบว่าทำให้เสียกำลังคึกบอกว่า
มันแบบกำลังฮึกเหิม
ฮ่าติดฝนอยู่ด้วยกัน
เออ
กบก็ร้องบอกหนูดีอย่ายิ้มเยอะ
นึกถึงแหย่มยโสธรเลยอะ
ใช่เจอกระท่อมเข้าไป
เออ
ก็เลยจับมือกันเข้ากระท่อม
เออเป็นยังไง
เพลงนี้ขึ้นเลยออดแอดออดแอดออด
กระท่อมอย่างนี้เลย กระท่อมอย่างนี้เลย
เสียงกระท่อมออดแอดแอดแอด
ไม่แน่ว่าประตูมันจะหลุดไปนั่งซ่อมกันไปนั่งซ่อมประตูประตูมันจะหลุดเฉยๆ
โถ อ๋อ
อุ้ยมีอะไร ความหล่อ movement ไง เวลาเราเจอเฮียน่ะเห็นไหม
โห
มันไม่ได้
อันเนี้ยแค่กอดอกธรรมชาตินะ ไหนยิ้มไหนยิ้มกระตุกข้างๆ
หัวเสียเต่าหอมมาก
เอ้ย เกิน
เต่าทอง
ขนาดใส่ชุดนอนอะเต่าหอมมาก
ไหนไหนลองดมของพี่ชมพูหน่อย
เฮ้ย ดูดิดูดิยิ้มกระตุกกระชากใจสาว
รอดแล้วจ้ะ
เฮ้ย
วันนี้ไม่หอมเอ้ยไม่เหม็น
เท่เกิน
คือเจอแน่ทุกคน
ไม่หอม
F กันได้เรื่อยๆแม้กระทั่งจบไลฟ์แล้วก็ยังทักแชทไป F กันได้เรื่อยๆนะคะน้ำปลาร้าอร่อยจริง
อืม
confirm ฟ้า confirm เพราะว่าเป็นคนใส่ใจทุกรายละเอียดนะบอกเลย349
อืม อืม
6ขวดค่ะ 1,200 1 ลัง24ขวดแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะคะที่เซ็นทรัลเชียงใหม่ชายเมียง
เชียงใหม่
แหม
เอาใหม่ไปเจอกันที่ชายเมียง
เอาใหม่
เฮ้ยเชียงใหม่
ชายกุล
เฮ้ยกุณฮะ
ผิดละ
ชายแท้
เฮ้ย
ชายเมียง
ต้องอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสียหนูต้องอะไรคะ
เชียงใหม่
เฮ้ย
หนูต้องอะไรอ่ะ หนูตามไม่ทันแล้วค่ะพี่บัวลอย
ไปเจอกันนะคะบอกแล้วผมไม่เปิดเดี๋ยวไปเปิดที่เซ็นทรัลเชียงใหม่เจอกันครับผมบ๊ายบาย
บ๊าย
เจอกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บายขอบคุณครับ
แล้วบอกเลยอย่ายิ้มเยอะอย่า